ทีนี้ก็คือบรรยากาศหน้าสวนบวกหาดนะครับ กับต้นไม้ที่มีดอกสวยงามอย่างชมพูพันทิพย์นะครับ นี่ก็คือ ดอกกำลังสวย แล้วเราก็มาเจอกับอุปสรรคก็คือคุณลุงที่กวาดดอกไม้อยู่นะครับไม่สนใจแกรีบกวาด เราก็เลยต้องรีบถ่าย นี่ก็คือบรรยากาศสวยๆงามๆนั่นสิ
สวยมากดูดิ
มาค่ะ รีบถ่ายเข้าไป มา มีกระรอกอยู่บนต้นชมพูพัน ไอ้กอนอยู่ตรงนั้นตรงเนี้ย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  นั่นแหละนั่นแหละ โอเค
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ไปยังไปยังไปยัง
เป็นห้า
ไปไปไปนั่งตรงนั้น ดอกกำลังเยอะไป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  เออนั่นแหละนั่งตรงนี้
เอากันเลยกันเลย
เนี่ย ตอนนี้เราเดินออกจากโรงพยาบาลสวนปรุง เราจะข้ามไปที่สวนบวกหาดกันใช่ไหมเอ่ย
ไปแล้วครับ ดูแนวตุงเห็นไหม
เห็นไหม
แนวตุงตรงกำแพงเมืองอะสวยมากเลยดูสิครับแนวตุงตรงกำแพงเมืองตรงนั้น
คุณเป็นใครอ่ะ นี่คุณเป็นใครเนี่ย คุณเป็นใคร
นักท่องเที่ยว
เป็นนักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยวครับนัก
อันนี้เราอยู่ที่
ผมจะไปต่อที่เหนือนะครับ
หน้าโรงพยาบาลสวนปรุง ออกจากโรงพยาบาลสวนปรุงไปเราจะข้ามถนนไปนะครับ โรงแรมปิดอะไอ้กอน เราต้อง กด
รอ หู
ไปเลยเราจะข้ามถนนแล้วนะครับ
ข้างจะทางไป มีต้นชมพูพันทิพย์กับต้นดอกตะแบก
ไปก่อนพาเที่ยวหน่อย
นะครับ
อันนี้เราจะให้เจ้าถิ่นพาเที่ยวในช่วงสงกรานต์นะครับ พี่นิกร เจ้าของบ้าน
ตอนนี้เราจะไปดูดอกชมพูพันทิพย์กันนะครับ
ใช่แล้วตรงไหนเอ่ย
ตรงด้านซ้ายมือนะครับ
เราจะเริ่มที่ซ้าย
ถ้าผมมาอยู่แถวนี้แล้วถ่ายมันเห็นไหม ไหนเห็นไหมเห็นไหมน่ะ
สวยงามนะโอเค
มันเฉลียงมาทางนี้เห็นไหม
เฉลียง
น่ะ
เห็นไหมต้องเชื่อเขาว่าเขาเป็นเจ้าถิ่น
เออ
เห็นไหม นี่คือบรรยากาศของตุงในตัวเมืองเชียงใหม่ ผมยืนอยู่ที่ ประตูสวนปรุง เป็นคูเมืองด้านในนะครับ ตอนนี้ก็จะมี ตุงปักเรียงรายสวยงาม และที่สำคัญคือช่วงนี้นะครับ จะพาคุณมาชมดอกไม้ นี่คือดอกชมพูพันทิพย์ ตรงนี้สีซีดๆนะครับ ตรงนี้สีออกขาวๆ ดอกสีขาวตรงนู้นดอกสีเข้มกว่าเราจะเดินไปตรงดอกสีเข้มๆมุมนี้ก็สวย เราอยู่ที่หน้าสวนบวกหาดนะครับ ก็จะเห็นว่า มีดอกไม้ที่สวยงามตรงนี้เป็นแจ่งกู่เฮืองนะครับเป็น
สวยตรงเนี้ย
แจ่งน้ำ ริมด้านใกล้ๆกับโรงพยาบาลสวนปรุง นี่เรามาถึงดอกชมพูพันทิพย์คนกำลังจะมากวาดแล้วอย่าเพิ่งกวาดอย่าเพิ่งกวาด ลุงอย่าเพิ่งกวาดลุง พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้ๆกับสวนบวกหาดที่เด่นตรงนี้ก็คือดอกชมพูพันทิพย์ที่เชียงใหม่นะครับ
รถมัน
ดอกชมพูวันที่กำลังร่วง
เราก็สนุกสนานกับดอกชมพูพันทิพย์กันนะครับ
ดอกแดง
อันนี้ชมพูพันทิพย์และสีม่วงดอกตะแบก นี่ชมพูพันทิพย์ดอกสีชมพู อันนั้นดอก เขาเรียกว่าดอกตะแบกหรือว่าอินทนิลไม่แน่ใจก่อนถ้าเดินเลาะตรงนี้กัน
ครับเดี๋ยวไปครับเตรียมไปก่อนนะครับ
โอเค
อ้อมแจ่งขัดวัดแจ่งกุ้งครับ
วันนี้ เราจะเดินเลาะแจ่งกู่เฮืองนะครับ ต้นชมพูพันทิพย์นะครับ กำลังออกดอกสวยงาม นี่ก็คือบรรยากาศของตุง ในช่วง สงกรานต์นะครับ บรรยากาศรอบคูเมือง ซึ่งบอกได้เลยว่าหาชมได้ยากกับบรรยากาศสวยๆงามๆอย่างนี้นะครับ ตรงโน้นก็จะมีดอกไม้อยู่นะครับถัดจากกำแพงเมืองไป แต่เราไม่สามารถขึ้นไปได้นะครับ โอ้ตัวนี้ก็สวย นี่บรรยากาศคูเมืองจะเห็นทั้งต้นดอกคูณ ต้นชมพูพันทิพย์ เป็นบรรยากาศที่สวยงามจริงๆ นี่ก็คือแจ่งกู่เฮืองนะครับ ซึ่ง มีความสมบูรณ์อยู่ค่อนข้างที่จะมากเลยนะครับ กับสภาพของกำแพงเมือง เราไม่สามารถขึ้นไปด้านบนได้นะครับ ก็เลยต้องใช้ กล้องถ่ายให้เห็นจาก มุมสูงเอานะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลสวนปรุงนะครับ ก็จะมี ตุงมากมายประดับอยู่ที่นี่นะครับ วันนี้แดดไม่มีอากาศค่อนข้างที่จะ ร่มรื่นทีเดียวเชียวครับ